สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยมา พามาชมก๋วยเตี๋ยวปันสุขนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันนะคะนี่ค่ะ ร้านลุงสอนนะ ร้านปันสุขนะคะ ร้านสอนหมูแล้วก็ร้านบะหมี่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หมู่บ้านบัวทองสี่นะคะ นี่ค่ะ แบ่งปันนะคะช่วงโควิดอย่างนี้นะคะก็มีการคนไทยมีน้ำใจกันอยู่แล้วค่ะ แบ่งปันนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวพาพี่ต้อยพาดูนี่ค่ะ คนขายบะหมี่เกี๊ยวนะคะ นี่ค่ะสองสามีภรรยานะคะ มีน้ำใจนะคะ แบ่งปันแบ่งปันสุขนะคะ แล้วก็ร้านสอนหมูขายหมูสดด้วยค่ะเขาร่วมกันนะคะ แจกก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะคะบะหมี่หมูแดงลูกชิ้นนะคะ นี่ค่ะฮะเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงแป๊บนี่ค่ะ นี่ร้านนะคะนี่ค่ะบ๊อบบี้บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ ธรรมดาขายนะคะ แต่วันนี้นะคะ มาแบ่งปันความสุขให้ค่ะนี่ค่ะ แจกค่ะบะหมี่หมูแดงนะคะ อร่อยอร่อยขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ ปลอดภัยจากโควิดนะคะ มีความสุขนะคะ ดูรอกันเยอะเลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปสั้นๆค่ะ พี่ต้อยบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม Thank you for watching. Please come again. ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขห่างไกลโควิดนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ